วันนี้มีข่าวน่าสะเทือนใจเกิดขึ้นอีกข่าวหนึ่งนะครับจริงๆก็เป็นข่าวต่อเนื่องมาหลายวันแล้วล่ะแต่วันนี้มีข้อสรุปที่คืบหน้ากันออกมาเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นที่โรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดมุกดาหาร ในพื้นที่ความรับผิดชอบของสถานีตำรวจภูธรผึ่งแดดนะครับพบว่ามีคุณครูของโรงเรียนแห่งหนึ่งถึงห้าคนด้วยกัน ถึงห้าคนนะครับครูผู้ชายห้าคน กระทำชำเราเด็กหญิงซึ่งเป็นลูกศิษย์นะครับมีทั้งเด็กหญิงชั้นม สอง แล้วก็ม สี่ ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันรุมโทรม ตั้งแต่ มีนาคมปีที่แล้วหรือว่าปีหกสอง จนทำเรื่อยมา ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันทำแล้วก็ทำในสถานที่ต่างๆภายในโรงเรียน ส่วนใหญ่จะใช้บ้านพักครูที่อยู่หลังโรงเรียน มีครูห้าคน กระทำกับเด็กหญิงอายุสิบสี่คนหนึ่งอยู่ชั้นม สอง แล้วก็ม สี่ อีกคนหนึ่งนะครับทำมาเป็นปี จนกระทั่งยายของเด็กเนี่ยเพิ่งมาทราบเรื่อง ก็ผ่านมาแล้วปีกว่าเพิ่งมาทราบเรื่องเดือนนี้แหละครับเดือนพฤษภาคม แล้วก็เอาเรื่องไปแจ้งความแล้วก็ร้องเรียนกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง พอร้องเรียนเข้าไปปุ๊บเนี่ยปรากฏว่าไปสืบทราบ คนทำไม่ได้มีแต่ครูแค่ห้าคนนะ ยังมี ศิษย์เก่าอายุประมาณยี่สิบปีอีกสองคนเนี่ยร่วมขบวนการหรือว่าร่วมกระทำชำเราข่มขืน อยู่ด้วย รวมทั้งหมดเป็นเจ็ดคนทำมาปีกว่าๆกว่ายายจะมาทราบ เป็นเรื่องที่สะเทือนจิตใจในข่าวยุคโควิดเนี่ย มากที่สุดก็ว่าได้ ล่าสุดครับคุณผู้ชมครับจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นผมจะอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ทราบทีละเรื่องนะฮะ วันนี้มีคำสั่งออกมาแล้วนะครับจาก ศึกษาธิการจังหวัดมุกดาหาร โดยแถลงข่าวจากปลัดกระทรวงศึกษาธิการคุณประเสริฐนะฮะ บอกว่าไอ้ครูจำนวนห้าคนเนี่ยประกอบไปด้วยนายวิพจน์นายยุทธนานายอนุภาพว่าที่ร้อยตรีสิทธินันท์แล้วก็นายเอกลักษณ์แต่ละคนกินดีอยู่ดีบางคนเงินเดือน สองหมื่นเจ็ดพัน สองหมื่นห้าหมื่น แปดหมื่นเจ็ดพัน สองหมื่นสามพัน อยู่ต่างจังหวัดสบายสบายมีบ้านพักครูมีสวัสดิการมีทุกอย่างเป็นอย่างดี แต่ทำไมมากระทำการได้ถึงขนาดนี้ กระทรวงศึกษาหรือว่าศึกษาธิการของมุกดาหารบอกว่าจากการตรวจสอบเบื้องต้นพบว่าข้าราชการครูทั้งห้ารายเนี่ยกระทำความผิดอย่างร้ายแรงนะฮะกระทำความผิดอย่างร้ายแรงจึงสั่งพักราชการและสั่งให้ออกจากราชการเอาไว้ก่อน ถ้าพูดเป็นภาษาบ้านๆง่ายๆก็คือไล่ออกเอาไว้ก่อน สั่งไล่ออกเอาไว้ก่อน นะฮะแล้วก็ตั้งคณะกรรมการเนี่ยขึ้นมาตรวจสอบกันอีกครั้ง พร้อมกับย้ำเลยนะครับว่าเรื่องนี้ถือว่าผิดจรรยาบรรณร้ายแรงเป็นสิ่งที่กระทรวงศึกษาธิการรับไม่ได้และจะไม่ปล่อยไว้อย่างเด็ดขาด ซึ่งตัวของปลัดกระทรวงศึกษาเนี่ยก็บอกว่าเคยกำชับไปแล้วหลายครั้งว่าครูควรเป็นต้นแบบที่ดีกับนักเรียนและลูกศิษย์และควรมองลูกศิษย์เป็นเหมือนลูกเหมือนหลานที่ควรดูแลให้ดีที่สุดถ้าใครคิดจะทำเรื่องแบบนี้ถือว่าไม่ใช่ครูผมไม่ปล่อยเอาไว้อย่างเด็ดขาดก็ถือว่าดำเนินการรวดเร็วนะครับแต่ที่น่าแปลกใจที่ที่ที่กระทรวงศึกษา หรือว่าศึกษาจังหวัดต้องไปตรวจสอบเพิ่มเติมคืออะไรรู้ไหม คือ ปล่อยให้ทำระยำตำบอลแบบนี้เนี่ยมาเป็นปีกว่าๆในรั้วโรงเรียนในบ้านพักครูเนี่ยได้อย่างไรแล้วเพื่อนครูคนอื่นๆไม่มีใครรู้เลยเหรอไม่ระแคะระคายเลยเหรอทำมาเป็นปีนะครับ โรงเรียนมันไม่ใช่ที่ลึกลับทำอะไรแบบนี้มาเป็นปีน่าจะมีอะไรระแคะระคายบ้าง แต่ทำไมกว่าเรื่องจะแดงออกมาก็เป็นยายที่ไปรู้เลยเอามาแจ้งความอันนี้เป็นฝั่งของศึกษาธิการ ดำเนินการทางวินัยไล่ออกไปก่อนเลยนะฮะแต่ที่ถามก็คือต้องไปตรวจสอบว่าเอ๊ะแล้วผู้บริหารโรงเรียนหรือว่าคนในโรงเรียนเนี่ย ไม่รู้เลยเหรอ ไม่รู้เลยหรืออย่างไร นะฮะคุณผู้ชมครับ อ่ะมาดูต่อ มาดูต่อ คือมันไปมีข้อมันไปมีเรื่องราวนะเดี๋ยวผมให้ดู ทางฝั่งของคนที่ใกล้ชิดกับครูเหล่านี้คนที่ใกล้ชิดกับครูเหล่านี้ คือมันมีทีมข่าวหนึ่งเนี่ยนะเขาเขาลงพื้นที่ ไปยังบ้านของ ครูคนหนึ่งที่อยู่ในกลุ่มขบวนการก่อเหตุในครั้งนี้เนี่ย นะ ไปเจอญาติซึ่งเป็นลูกพี่ลูกน้องเนี่ยบอกว่าก่อนหน้านี้ตนเคยได้ยินข่าวจากชาวบ้านว่ามีเรื่องครูข่มขืนนักเรียนแต่ตนก็ไม่คิดว่าน้องชายจะถูกกล่าวหาด้วยตนรู้สึกตกใจไม่รู้ต้นสายปลายเหตุมาก่อนว่าเกิดอะไรขึ้น น้องชายตนเป็นศิษย์เก่าของโรงเรียนและมักจะเข้าไปช่วยกิจกรรมของโรงเรียนเป็นประจำเป็นศิษย์เก่านะฮะ และตั้งแต่เกิดเรื่องตนยังไม่เคยเจอน้องชายยืนยันว่าไม่ได้ก่อเหตุข่มขืนเด็กหญิงนะครับ เอ่อคนคนนี้เขาเป็นเหมือนรุ่นพี่รุ่นน้องลูกพี่ลูกน้องอะครับ คือคุณถึงมาอย่ามาพูดแบบนี้นะครับคือเข้าใจว่าเป็นญาติกันเนี่ยจะรักจะปกป้องอะไรกันได้นะครับแต่ตัวมันไม่ได้ติดกันไง รอเขาตรวจสอบก่อนสิไม่ใช่ว่าอยู่ๆจะมาสรุปให้กับคนของตนเองว่า เอ่อยืนยันคุณจะยืนยันได้ยังไงคุณไปตรวจอสุจิแล้วเหรอคุณไปสอบพยานคนนั้นคนนี้แล้วเหรอคุณมายืนยันแทนน้องคุณบอกว่าไม่ได้ก่อเหตุข่มขืนเด็กหญิงเข้าใจนะครับว่าคนครอบครัวเดียวกันมันต้องปกป้องกันแต่เอาตามสมควรนะครับจะรีบมายืนยันอะไรคุณได้ไปตรวจสอบอะไรแล้วเหรอพูดแบบนี้เนี่ย มันกระทบกระเทือนกับอีกฝั่งหนึ่งนะฮะคุณกำลังจะบอกว่าอีกฝั่งหนึ่งโกหกนะถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยระวังคำพูดด้วย นะครับนอกจากนั้นยังบอกนะว่าน้องชายตนเป็นผู้ชายที่มีลักษณะตุ้งติ้งไม่มีแฟนและไม่เคยเห็นว่าเขาจะมีพฤติกรรมเชิงชู้สาวกับใครมาก่อนซึ่งมั่นใจได้เลยว่าน้องชายไม่ได้เป็นผู้ร่วมก่อเหตุอย่างแน่นอน อย่างไรก็ตามตนรู้สึกขำซะด้วยซ้ำไปนะคุณผู้ชมครับที่น้องชายถูกกล่าวหาเพราะคิดว่าคงเป็นไปไม่ได้ที่ผู้กล่าวหามีเยอะหลายคนขนาดนี้ โอ้โห บอกว่าผู้กล่าวหามีเยอะขนาดนี้เป็นไปไม่ได้ โอ้โหนี่ไปอยู่โลกไหนมาครับเห็นคดีรุมโทรมข่มขืนเนี่ยนะครับลักษณะนี้ไม่ใช่ครั้งแรกหรอกครับแบบนี้เนี่ยในสังคมไทยซึ่งตนไม่อายเพราะความจริงยังไม่ปรากฏส่วนครูคนอื่นๆจะก่อเหตุจริงหรือไม่ตนไม่รู้นะฮะพี่สาวของ คนที่ถูกกล่าวหาคนหนึ่งเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมครับค่อนข้างมั่นนะเขาจะเป็นภาษาไทยเนี่ยเรียกว่ามั่น นะครับคือจริงๆก็ไม่ควรจะออกตัวว่าใช้คำว่ายืนยันว่าไม่ได้ทำแน่นอนเอาคุณจะรู้ได้ยังไงคุณจะเพิ่งมายืนยันได้ยังไงเพราะอะไรรู้ไหมเพราะศาลเนี่ยเพราะตำรวจแจ้งข้อกล่าวหานะศาลออกหมายจับนะคุณอย่าลืมสิการที่ตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาขอศาลออกหมายจับได้เนี่ยนะครับมันก็ต้องมีพยานหลักฐานที่เด่นชัดระดับหนึ่งแล้วนะครับมันไม่สามารถไปกล่าวหาใครซีซัวได้อย่างแน่นอนนะครับคุณผู้ชมครับ นะไม่สามารถไปกล่าวหาใครซีซัวได้อย่างแน่นอน แต่ล่าสุดคุณผู้ชมครับผบตรนี่เป็นทางด้านคดีอาญานะครับพันตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญรองโฆษกตรเนี่ยนะครับก็บอกว่า พลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาผบตรเนี่ยนะครับได้สั่งการลงมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับว่าต้องดำเนินการเรื่องนี้อย่างเด็ดขาดเพราะเป็นคดีที่รับไม่ได้มันก็คล้ายๆกับกรณีของ คำพูดปลัดกระทรวงศึกษาธิการที่บอกว่าโหมันเป็นเรื่องที่รับไม่ได้อย่างร้ายแรงนะครับแต่ทว่าเบื้องต้นมีรายงานข่าวแจ้งเข้ามานะครับว่ากลุ่มคนที่ถูกกล่าวหาว่าก่อเหตุเนี่ยนะครับเขาได้รับประกันตัวออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็พร้อมที่จะสู้คดีด้วย นี่เป็นภาพรวมของคดีครูข่มขืนลูกศิษย์ทั้งชั้นม สอง แล้วก็ม สี่ นะครับที่จังหวัดมุกดาหารในพื้นที่ความรับผิดชอบของสภ.ผึ่งแดดจังหวัดมุกดาหารผมก็เอามานำเรียนให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบอีกเรื่องหนึ่งเพราะถือว่าเป็นข่าวใหญ่ที่หลายคนติดตามความคืบหน้ากันอยู่ขอบพระคุณสำหรับการติดตามนะครับ